ทุกคนเรากำลังจะไปเรียนอะไรคะ
ภาษาไทย
ข้างบนนี้เป็นอะไรข้างบนนี้เป็นอะไร
เป็นอะไรวะ
สะพานนี่ อันนี้คือสะพานเชื่อมของโรงเรียนเรานะคะ
มันเลิศไหม
ใช่ มันเลิศ มันปัง ไม่ไหวเลย ห้องไหน
ห้องนี้
ใช่เหรอไม่เห็นมีใครมาเลย
ไม่ใช่ภาษาไทยห้องนู้น
ไปจ้า ถึงห้องด้วยสภาพที่ ถึงแล้ว น้องพิวค่ะ ตอนนี้น้องพิวอยู่ใน vlog นะคะ ขอพัดลมบ้าง ร้อนมาก ตอนนี้คือมันจะเป็นลมอ่ะคือคนเบียดกันแบบ ทักทายหน่อยค่ะทุกคนอยู่ใน vlog
อะไร
vlog YouTube ล้อเล่น ครูมาแล้วจ้า
เหนื่อยบอ
ครูมายัง
ยังไม่มา
มาแล้วก็นั่งสิหลบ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  หลบไปทางหลบ
พับ
อยู่ใน vlog อยู่ใน vlog
ไปเรื่อยๆจนขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอน
เราจะแปะ warp ไว้ให้นะคะ แปะ warp ไว้ให้
ขออนุญาตไปลง
ใน
ขออนุญาตไปลง
ไปจ้ะไปจ้ะไป
YouTube ที่สองใช้ปืน
อยู่ใน vlog อันนี้
เสียง
เปลี่ยนเลยอ่ะเดี๋ยวนะไหนแจก warp หน่อยแจก warp แจก warp หน่อยแจก warp
Manatnok ค่ะแม่น้ำบางปะกงสนธยาเวลาเย็น
โอเค
ก็เป็นเมืองที่งดงามมีกำแพงปราการบ้านเรือนสลับดูเป็นลดหลั่นจนเทิงขั้นน้ำแสงแดดใน
ได้มา
ค่ำพิมพิพา ธีรดา
ไอ้จุดนี้กันสิ
วิทยา สิริพัฒน์สอนสอน กรการ อาริธาริน รอยบุญญา
มาค่ะ ไม่ถ่ายให้ถ่ายก่อน
รัญญา กัญญาภา
มาค่ะ
นัชนก ธนัชชา นัชนก สุทธิชา
เราจะกำลังจะไปไหนกันคะ
ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนม
ขนมไทย
อะไร อ่ะข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวสังไม่ได้รู้สึกปะไปเพื่อนๆไปซื้อขนมค่ะ ไปจ้าไปจ้าไปจ้า
ก็ครัวคุณเบสนะคะ
เฮ้ยเป็นคนเอามาทำเองเหรอ ไหนมีอะไรบ้าง
กิจการของเราก็จะมีดังนี้เลย
เออตามนี้เลย
ครัวป้าเบส
ลงใน YouTube จ้า YouTube กรี๊ดสวัสดีค่ะเอ้ยเรากำลังจะไปกินข้าวกัน ข้าวกัน ทำอะไรอะจ๊ะตัวเองทำอะไรอะ บ๊ายบาย อะไรนะ อ๋อ ไปดีกว่า เข้ามาในโรงอาหารแล้วจ้าเบิร์นเบอร์ไม่ไหวแล้ว เอาอะไรอะ
เอาเท้ากูไม่ไหวแล้ว
อย่าเบรกสิโอ๊ยอย่าเบรกสิ อย่าเบรกจ้ะไปจ้ะเดินต่อไปจ้ะนี่โรงอาหาร
ลูกชุบลูกชุบ
เด็กเยอะ อันนี้ของใครวะของย่าปะ
ฮะ ไม่รู้ของใครไม่รู้
เด็กเยอะมากจ้าเด็กเยอะมาก
นะจะเอาบีบโชว์กัน
เฮ้ยไม่ได้ของกินอย่าเล่นอย่าเล่นของกิน เรากำลังจะไปไหนจ๊ะ น้องยาชี ยาชี กินอะไรอ่ะ
เฮ้ยวอล์กเหรอ
อุ้ยเออ
เอ้ยสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยากกินน้ำ ไม้ชนแก้วหน่อย ชนแก้วหน่อย ชนแก้วหน่อยไม่ไหว
ค่ะ
ร้อนไหมจ๊ะร้อนไหมจ๊ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะ จะละลายแล้วจ้ะ
2,000 years later.
นี่เราได้พัดลมมาจากผู้ใจดี ใครเปลี่ยนแมสหน่อยดีแมสไม่ไหวแล้วอ่ะ มาเรียกว่ามาเรียกว่าเป็นไม่เป็น อ้าวมีโทรศัพท์อยู่แล้วเนี่ย
โอ๊ย
เป็นการฝึกเสียงขำใหม่
อย่ามาถ่ายฉันนะไม่ฉันจะฟ้อง
รอ อะไรอ่ะ ใส่แมสอยู่ไม่ติด แมสกูเลอะเนี่ย เมื่อกี้ก็ ไปเฟิร์นรับไม่ได้ รับไม่ได้ ฟันโยกเลย อีกสักรอบ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน รองเท้ากัดให้กัดต่อ
มันจะตลก
ภูเขา
นี่เรากำลังจะกลับ
แม่มึงหรือเปล่าเนี่ยแม่มึงสอบแทนเหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
เหมือนละ
ไม่ใช่จ้ะ คุยต่อดิคุยต่อ
แล้ววันพุธอะก็เอาแค่เสื้อมาหกมา
เออ
ดีเสียใจว่ะ แต่กูมีเสื้อมาหกแค่ตัวเดียว กูก็มีตัวเดียวเหมือนกัน ก็ซักดิ ไม่ซักอะ
เอ้า
เออไม่ซัก
มาสะบัดสะบัดหลับเรา
อืม
บาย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 คือไม่ดีสีแดงอะไอติมบายบาย บายบาย เราก็กำลังจะเดินไปเรียนกันนะคะ
Oh my gosh
มีหน้าที่เรียนเราอยู่ตรงไหน
Oh my god
มีหน้าที่เราอยู่ตรงไหน
Oh my god
ที่เราอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน
กำลังชอบอยู่อุ้ย
เรากำลังจะเดินไปเรียนกัน
สีส้ม
ได้ มาพร้อมกันเลยอะมายังไงอะ นั่งวินมาเหรอ ได้มา bye bye เร็ว ได้มา bye bye เร็ว
บ๊ายบา
bye bye เลิกเรียนแล้วเราก็เดินมาตรงเสียงรถเสียงถนนดังมาก
ย เขาปิดหรือยัง เนี่ยรู้ป่ะมี20 บาทซื้ออะไรได้บ้าง
20 บาทมันมีอะไรบ้าง เราจะเดินไปซื้อสีผสมอาหารกันนะคะทุกคนไปซื้อ ของทำทานนั่นแหละ นี่เราซื้อเสร็จแล้วอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยน้อง
รีบเดิน รีบกลับบ้าน ทักทายหน่อย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะ ไปเข้าเรียนกันจริงๆเหลืออีก10 นาที มาตากแอร์ ร้อนมาก ไหนเอามือลงสิไป อันแน่ โอ้โหเดี๋ยวขอเวลาตัดก่อน
เป็นค่ะคนเขาแบบแมสไม่ไหว
เอ้ย
ฮัลโหล กดไลค์ทุกทีแล้วก็
ตอนนี้นะคะเราก็คุยกันเสร็จแล้วเย้ นี่ไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่เกม พานเอาไปก่อนจะไปหาวางไว้อะ เอาไปฝากไว้ก่อน นี่นะคะผู้รอดชีวิตของห้อง เย้ เดี๋ยวเราจะไป ไหนไปซื้อ ดอกไม้โอ้โหกล้องสดมาก ไปซื้อดอกไม้นะคะ ถอนสายบัวถอนสายบัวยังไง หนึ่งสอง ไปค่ะ ไปโรงอาหารไปหาอะไรกิน เป็นนักเรียนสู้ชีวิต
ของกูมันจะมีชิ้นเล็กๆอ่ะอันหนึ่ง
เดินเลยเดินแล้วก็เดินเดินเดิน
จริงค่ะก่อนปะรีบเดินโอ้ยคนเราก็เดินเท่านี้แหละ มึงรีบเดินจ้ะ
ไป ไปไปเร็วไป
อ๋อเหรอ
เอาแบบนี้ค่ะ2 ถุงอีกถุงนึง ทิวโชว์หน่อยได้มาแล้วจ้ะได้อะไรมา ดอกรัก
ดอกรัก400ค่ะ
เดินต่อไปค่ะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย ไปจ้าน้องพี่
กินเนาะ
ฮะ
ออกเลยบ้าง
เออเดินเข้าทางนี้ก็ได้มึงก็เดินบ๊ายบายมึงบ๊ายบายเข้ามาดีๆบ๊ายบาย
แต่มันมีหมาไง
จริงเหรอ ไปจ้า วัยรุ่น วัยรุ่นวัยใจ นี่นะคะ เขามีแป้งเขามีหวีให้ต้องมาเสริมสวยตรงนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะ เครียดนะถ่ายรูปมันเครียดสุด ไปจ้า
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครูทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆ น้องๆ ชาวชลกันยานุกูลทุกคนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วของพิธีไหว้ครู เย้ เหนื่อยไม่ไหว
ค่ะ ถึงมากเลยค่ะ ดาวโรงเรียนดาวโรงเรียน
ขันหมากมาแล้วจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮิว อันนี้คืออะไรคะ โพลีแคทกันเลยไปแล้ว ว้าวกินไม่ได้จ้ะกินไม่ได้ โพลีแคทตัวเองโพลีแคท ผมไม่รู้โพลีแคทแล้ว โพลีแคทเพื่อนจะไปดู เพื่อนจะไปดูโพลีแคท ตอนนี้นะคะเราก็คัดตัวเขาเรียกอะไรการแต่งกายในวันนี้ครั้งนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปประชุมสภาต่อ คืองานแน่นไม่ไหว เดี๋ยวเจอกันตอนประชุมเสร็จบ๊ายบาย
ในวันนี้เวลา 9:30 น.จะมีคณะครูและผู้บริหารจากโรงเรียนครุประชาสรรค์อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท มาศึกษาดูงานที่โรงเรียนของเรา จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน และขอให้พวกเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยค่ะ
ตอนนี้เราเพิ่งทำอะไรเสร็จคะ
กินข้าว
ไม่ใช่
แล้วเพิ่งล้างมือเสร็จ
ไม่ <laughs> เราเพิ่ง
เดินมาจากโรงอาหารเมื่อกี้
นั่นแหละ
ถูกต้อง
เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราจะไปเอากระเป๋าที่ห้องสภานักเรียนนะคะ
ถูกต้องเรามันแบบ
ใช่แล้วเราก็จะไป
ไป
ไหน
กินข้าว
ไปเข้าห้องน้ำ ต้องปวดฉี่มากเลย
ห้องน้ำเหรอ ปวดฉี่จริงไปจ้ะ
เราเล่นเราเล่นไม่เข้า
ไปกินข้าวด้วย
เข้าด้วยเคย
ตอนนี้เราได้เจอเพื่อนๆที่
ไม่คุยด้วย
หลังจากที่ไม่เจอหน้ามาหลายชั่วโมง
ไม่รู้ ที่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ โอ๊ย ไลฟ์เคปจริงดิเอาดีๆ
ไม่ใช่ดูในกระเป๋าก่อนดิ
ไปดูในกระเป๋าก่อนเกิด
เอ้ยกินกระเป๋าไปด้วยไอ้มากระเป๋ามึงอยู่นี่
เหตุฉุกเฉิน เกิด ใครมาจะไปแจ้งก่อนน้องมาโทรศัพท์หายค่ะ โอ๊ย กลับเลยปะกลับเลย
กลับเลย เนี่ยเป็นคนมีน้ำใจนะเราอะ
จริงๆเรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปช่วยครูเขายกของ
ครูเขาเราแลกอะไร
ไปสิ
เป๊ปซี่1แพ็ค เป๊ปซี่1ละ1ลังครูมากัน3คนน่ะ
คุณจะให้หนึ่งขวดมาได้ไง
นู่นน้องเขาช้านะคะคนเนี้ย ไปจ้า เยอะขนาดนั้นนะ จริงเก่งมาก จริงเก่งมากมีได้เก่งมาก
เอาหนึ่งแพ็คไปขายต่อ รวยแล้ว
จริงเก่งมาก พิธีแห่นางแมว